สวัสดีครับ วันนี้เรา พาไปดูถ้วยรางวัลนะครับ กับงานมหกรรมการประกวดพระเครื่องไทยครั้งที่ 21 นะครับ ของสมาคมส่องพระแท้เมืองสยาม ไปดูกันว่ามีถ้วยรางวัลประจำโต๊ะอะไรกันบ้าง เชิญนะครับ ครับเราลองมาชมนะครับ ถ้วยรางวัลที่ทรงคุณค่า เป็นถ้วยรางวัล ที่ผู้ชนะเลิศ ได้รับรางวัลที่หนึ่งมากที่สุดนะครับ คือถ้วยรางวัล Champ of the Champ นะครับ ของพลเอก ชัยสิทธิ์ชินวัตรนะครับ ถ้วย รางวัลที่ทรงคุณค่านะครับ รางวัลแห่งชัยชนะ กันนะครับ กับรางวัลต่อไปนะครับ เป็นถ้วยรางวัล รวมชนะเลิศพระเหรียญคณาจารย์นะครับ ความสวยงามของถ้วยรางวัลของเรา นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นถ้วยรางวัล พระ สายเครื่องรางกันนะครับ ท่านที่ส่งพระสายเครื่องรางนะครับ ได้รางวัลที่หนึ่งมากที่สุดจะได้ถ้วยใบนี้กันนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้วยรางวัลรวมชนะเลิศนะครับ พระสายหลวงพ่อทวดนะครับ จะได้รับถ้วยใบนี้กันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นถ้วยรางวัลพระสมเด็จนะครับถ้วยใบนี้กันนะครับ สวย สง่านะครับเหมาะที่ไปอยู่ใน บ้านของท่านกันนะครับเป็นถ้วยรวมรางวัลชนะเลิศพระสายสมเด็จนะครับ ต่อไปนะครับเป็นถ้วย รางวัลพระสายหลวงพ่อเงินนะครับถ้วยใบนี้กันนะครับ สวยกันจริงๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นถ้วยรางวัลรวมชนะเลิศ พระสายหลวงพ่อกวยนะครับ ถ้วยใบนี้สวยมาก ครับต่อไปนะครับเป็นถ้วยรวมรางวัลชนะเลิศ พระสายหลวงปู่ทิมกันนะครับสวยมากนะครับใบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นถ้วยรางวัลรวมชนะเลิศพระสาย นะครับเนื้อดินเนื้อชินนะครับจะได้ใบนี้กันนะครับ ส่วนใบนี้นะครับจะเป็นถ้วยรางวัล ผู้ที่ส่งพระเข้าประกวดมากที่สุดนะครับ ได้ถ้วยใบนี้กันนะครับ สวยมากนะครับ ชมถ้วยรางวัลที่ 1 กันนะครับ นะ นี่ท่าน ส่งพระเพื่อชิงถ้วยรางวัลนะครับ เป็นเซรามิกชุบน้ำทองอย่างดีเกรด A นะครับ มีทั้งหมด 200 กว่ารางวัลนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสมาชิกถ้าส่งพระ ติดรางวัลนะครับที่ 1นะครับจะได้ถ้วยใบนี้นะครับ ครับสุดท้ายก็ฝากงานดีๆนะครับ ในนามสมาคมส่องพระแท้เมืองสยาม พบกันให้ได้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ ชิงถ้วยพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรณห้องสแตมป์ทองไปรษณีย์ไทย แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ